ไปดูคลิปนี้ดีกว่าฮะเพราะว่าน้องเนี่ยที่จังหวัดบุรีรัมย์น้องแบมฮะคุณผู้ชมฮะกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์เลยน้องแค่อายุ 16 ปีเท่านั้นเองฮะเธอตั้งใจจะใบ้หวยผ่านการแรปแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งฮะ ทำไมไม่ถึง9สักทีหนึ่งฮะนับไปนับมาไม่ถึง9สักทีหนึ่งและที่สำคัญคุณผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อคลิปนี้กลายเป็นไวรัลไม่ใช่5ล้านฮะไม่ใช่10ล้านฮะคนดูไปแล้วคุณผู้ชมฮะในขณะที่เราเนี่ยนะฮะนำเสนอข่าว
อ๋อ
น่าจะเกิน60ล้านครั้งแล้วฮะ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8 เอ
จำได้แต่78 78เนี่ยนะ678เนี่ยแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งน้องทำไมไม่ถึง9สักทีนึงอ่ะไม่มีศูนย์บ้างหรอ
อา
นี่ฮะคุณผู้ชมมาคลิปนี้คนดูแล้วเนี่ยนะฮะตอนที่เราเนี่ยนำเสนอข่าวเนี่ยนะฮะน่าจะมากกว่า60ล้านครั้งแล้วภายในไม่ถึงสัปดาห์กับการนับเลข1-8 ในจังหวะแรปซึ่งสร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากนะเฉพาะกลุ่มคนใช้ TikTok ชาวต่างชาติเลยฮะแน่นอนฮะกลายเป็นไวรัลขนาดนี้ไม่รอช้าทีมข่าว MONO29 ของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับน้องแบมครับนางสาวจุฬาลักษณ์ยานนท์อายุ 16 ปีเจ้าของคลิปนะฮะเธออยู่ที่บ้านห้วยอุดมตำบลจันดุมนะครับอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์คุณผู้ชมคือโลกโซเชียลทุกวันนี้มันทำให้คนธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะโด่งดังได้ในช่วงค่ำคืนดูสิฮะน้องเนี่ยผมเชื่อว่าน้องแบมใช้ชีวิตน่าจะเหมือนที่บ้านคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยแหละใช้ชีวิตธรรมดาแบบนี้เนี่ยแหละฮะน้องแบมบอกว่าเอาจริงๆเธอเนี่ยชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กร้องทุกที่ที่ว่างเลยในห้องน้ำก็ร้องเหมือนกันซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปร้องเพลงประกวดในรายการทีวีฮะแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จอย่างเพลงล่าสุดเป็นคลิปที่นำมาจากชาวต่างชาติซึ่งเขาทำกันมานานแล้วเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแต่ที่ทำคลิปนี้เอาจริงๆก็มันใกล้วันหวยออกอ่ะหนูก็เลยตั้งใจทำคลิปใบ้หวยเล่นๆแต่ปรากฏพี่น้องชาวลาวทักว่าอุ้ย น้องแบมมันตรงกับหวยลาวออกเลยจนกระทั่งมีชาวต่างชาติมาร้องเพลงหนูมากขึ้นนะฮะซึ่งออกเสียงว่า678แต่ว่าชาวต่างชาติเวลาเขาร้องอ่ะเสียงมันจะเพี้ยนไปนะฮะเป็นคำแสดงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าคลิปของน้องกลายเป็นไวรัลคนดูเกิน60ล้านครั้งแล้วไปคุยกับน้องแบมฮะน้องจุฬาลักษณ์ยานนท์ครับ
หนูงงเหมือนกันค่ะแบบว้าวมากตอนแรกหนูก็แบบตอนแรกหนูเหมือนเป็นการใบ้หวย หนูร้องว่างวดนี้ออก678อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็มีคอมเมนต์ ชาวสปป.ลาวอะค่ะคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเมื่อคืนออก78จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันดันไปออกหวยลาวอะค่ะช่วงที่หนูหลังหนูลงคลิปประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอถัดไปประมาณอีกวันหนึ่งอยู่ดีเริ่มมี ชาวต่างชาติเข้ามาใช้เสียงเพลงหนูเยอะมากซึ่งเหมือนเขาจะฟังเพี้ยนไอท่อน678อะค่ะเขาจะฟังเพี้ยนไปเป็นภาษาของบ้านเขาซึ่งความหมายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าเขาพยายามพิมพ์ย่อให้มันดูสุภาพลงอะค่ะขอบคุณทุกคนที่ support หนูแล้วก็ให้โอกาสดีๆกับหนูเยอะมากและขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะคะที่คอยให้กำลังใจหนูถึงแม้ว่า หนูจะทำผิดพลาดอะไรตรงไหนเขาก็ยังแบบให้กำลังใจแล้วก็ support หนูเสมออยากจะขอบคุณทุกคน
ตัวน้องแบมเองก็ยอมรับว่าตกใจมากเพราะจริงๆเพิ่งโพสต์ไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเองนะฮะแต่ว่ากลายเป็นเทรนด์ที่นิยมของชาวต่างชาติและคนไทยก็มาติดตามเพิ่มขึ้นก็เลยอยากขอบคุณชาวเน็ตแล้วก็ชาว TikTok ด้วยนะฮะแล้วก็ในใจลึกๆน้องบอกว่าแหมอยากจะเป็นนักร้องมากกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเคยโอกาสเคยมาประกวดแข่งขันทางทีวีแต่ว่าพลาดไปดังนั้นเธอก็เลยบอกเลยว่าถ้ามีใครติดต่อมาจ้างงานนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะเดี๋ยวนี้เป็นยุคของอินฟลูเอนเซอร์ถูกไหมฮะก็พร้อมจะตอบรับทันทีคุณแม่ของน้องแบมคุณแม่อุบลศรีตรีหลานะฮะอายุ54ปีคุณแม่อุบลบอกว่าน้องแบมน่ะลูกสาวเป็นคนชอบทำคอนเทนต์มาตั้งแต่เด็กบางครั้งแม่ยังแซวเขาเลยว่าพูดคนเดียวเหมือนคนบ้าเลยลูกสาวเป็นเด็กอารมณ์ดีและฝันอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่ยังเล็กซึ่งแม่ก็ไม่ห้ามขอแค่ลูกเป็นคนดีก็พอใจแล้วแม่เดี๋ยววันหนึ่งถ้าลูกแม่รับงานหรือดังขึ้นมานะ
อ่า ค่ะ อื ม
ที่แม่เห็นว่าบ้าๆนะเดี๋ยวพอทำเงินได้คุณแม่จะยิ้มออกมาเองนะฮะยุคนี้เป็นยุคที่ใครๆก็สามารถมีชื่อเสียงได้นะคุณผู้ชมแต่ทำอย่างไรที่จะอยู่ได้ในระยะยาวอันนี้แหละสำคัญนะครับ
อ๋อ ค่ะเห็นว่าตอนนี้นะคะน้องจะมีผู้ติดตามทะลุล้านแล้วนะอีกนิดเดียวเองนะคะก็ส่งกำลังใจให้กับน้องแบมด้วยนะคะ
โอ้